ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โนเนมและช่องขาบานาน่าจะได้ไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถเด็ดๆ ทุกคลิปครับ สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ วันนี้ได้ฤกษ์มาเปิดโปรเจกต์ใหม่นะครับ โปรเจกต์เก่ายังไม่เสร็จนะ <laughs> ถ้าพูดถึง บี เอ็ม ดับเบิลยู M นะครับ เอางี้ต้องบอกก่อนว่าคลิปพวกนี้นะครับ ผมทำเป็นวิทยาทานแล้วก็ทำตามความฝันผมแล้วกัน แล้วก็ความฝันพี่ๆหลายท่านนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ วันนี้ผมจะเริ่มทำ Project BMW M สาม อี สามหก ครับ ถ้าเล่น M นะ พอได้ลองแล้วก็ได้ขับนะครับ ผมรู้สึกผมหลงรัก บี เอ็ม ดับเบิลยู M นะครับ M Power มากนะครับ ด้วย character การขับเคลื่อนถูกกับจริตของผมนะครับ วันนี้ผมก็เลยจริงๆ เป็นรถที่ผมซื้อหัวตัดนะครับ ซื้ออะไหล่เก็บไว้นานแล้วนะครับ คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู M สาม อี สามหก นะครับ เก็บไว้หลายปีเลย ค่อยๆซื้อค่อยๆเก็บนะครับทำตามความฝันผมเอง แต่ช่วยกันโหวตกันก่อนดีกว่าว่า ถ้าผมจะทำ บี เอ็ม ดับเบิลยู M สาม นะครับ อี สามหก ทำสีอะไรดี สีแรกก็คือ Emerald Red นะครับ เป็นตัว Limited ขึ้นตามนี้นะครับ แดงสีแดงข้างใน สอง คือ Yellow ครับ Dark Yellow เป็นสีเหลืองขึ้นตามนี้เลย สาม นะที่ผมชอบนะคือสีน้ำเงินนะครับ ขึ้นตามนี้เลย จริงๆอีกสีหนึ่งก็คือ Oxford Green นะครับ คือสีเขียว พี่ๆคิดว่าสีไหนสวยนะครับ กด หนึ่ง สีแดง กด สอง สีเหลืองนะครับ กด สาม สีน้ำเงิน กด สี่ สีเขียว ช่วยโหวตใต้คลิปก่อน จะได้ตัดสินใจถูกนะครับ เพราะตอนนี้รถ body เป็นสีแดง จริงๆในใจก็อยากทำสีแดงนะ เดี๋ยวมาช่วยกันโหวตกันก่อน เดี๋ยวมาเริ่มโปรเจกต์กันนะครับ ว่าผมซื้อรถ อี สามหก เนี่ย มารื้อแล้วเป็นยังไงบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโนเนมด้วยนะครับ จริงๆ ใครอยากทำรถ บี เอ็ม นะ คุยกันได้นะครับ ปรึกษากันได้ เพราะบางทีผมก็มีอะไหล่เก็บไว้นะครับ ด้วยความที่ชอบนะ ซื้อของไว้ก่อนที่รถจะมีนานมากด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าเริ่มต้นโปรเจกต์เป็นยังไงบ้าง เริ่มต้น Project M สาม อี สามหก ครับ ไหนจะมีก็มีให้ครบเลยนะครับ เราได้ body สีแดงสวยๆนะครับ เราต้องการทำสีใหม่อยู่แล้วนะครับ เวลาผมทำเนี่ย อาจจะรื้อเยอะหน่อยนะครับ แต่มันจบครับ เนื่องจากว่ารถ body มันใช้เวลานานอยู่แล้วนะครับ คันนี้เราได้รถสีแดงนะครับ part ไหนไม่เป็นแท้เราเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เนี่ยกันชนแล้วก็ซื้อ M แท้มานะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อสเกิร์ตข้าง กระจกข้างมีเรียบร้อย คือผมมีรถ M คันหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นรถ body สภายนอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกันชนแท้นะครับ ข้างหลังสีขาว เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าไปทำสีกันนะครับ รถนะครับ ภายในเนี่ยเรามี M ทั้งคันอยู่แล้วนะครับ ภายในคันนี้นะครับ จริงๆภายในทั้งหมดมันเราใช้ของ M อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราทำใหม่นะครับ มาดูเครื่อง เครื่องยนต์เดิมมันเป็น สามสองศูนย์ ไอ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาเครื่อง M ใส่ไปนะครับ จริงๆ คันนี้ที่ผมอยากได้นะ คือข้างๆมันเดิมหมดครับ นี่เดิมหมดเลยนะครับ เนี่ยรถ รถ body เดิมแบบนี้หายากนะครับ พูดตรงๆผมดูมาหลายคัน ส่วนใหญ่เนี่ย พวกนี้คานมันไม่เดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ restore ใหม่ทั้งคันครับ มาถึง step เอ็ม สาม แล้วครับ มาถึงเนี่ยรถอย่างที่บอกนะครับ เราได้รถ body สวยนะ เราจะรื้อปิ้งกระดองเลยนะครับ เขากำลังจะนั่งรื้อภายในออกทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เหลือพื้นทั้งหมดเนี่ยเขารื้อแผงประตูแล้วนะครับ body จริงๆก็ถือว่าสวยนะ แล้วเดี๋ยวมาชมกันครับ นี่เขารื้อใหม่หมดแล้วนะครับ รื้อเสร็จเดี๋ยวเราจะไปทำสี หรือใครแนะนำสีไหนเดี๋ยวบอกได้เลยนะครับ ช่างชำนาญนะครับ แกะแป๊บเดียว เกือบหมดคันแล้ว พรมสีดำ บี เอ็ม เนี่ยสวยเลยนะครับ ช่างรื้อออกมาหมดแล้วครับ คันนี้ถือว่าดีมากนะครับ พี่ผุน้อยมากเลย นี่ถือว่าไม่ผุปกติผุหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ถือว่าเดิมๆถือว่าแห้งแล้ว อาจจะมีนิดหน่อยตรงนี้นะครับแต่ถือว่าดี สวยเลย เหมาะกับการไปปั้นต่อจริง มาอีกทีเครื่องยกลงแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้จริงๆก็ขับได้ปกตินะ เขาค่อยรื้อครับ รื้อยกยกลงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทำสีกันนะครับ ข้างในตอนนี้ เขารื้อหมดแล้วนะครับ ครบหมดแล้ว จริงนี่ถือว่าดีมากเลยนะ คือมีมีเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อทำใหม่หมด แต่สีเดิมเนี่ยแห้งๆเลยสีแดงครับ จากโรงงาน มันเป็นเกียร์กระปุกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้คันนี้ซิ่ง อ่า ห้องเครื่องโล่งแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บกัน เดิมๆเลยเนี่ย เดิมๆเลยครับ ผมชอบตรงนี้นะ คือผมหารถมายากเนี่ย ส่วนใหญ่จะไปหมดแล้วนะครับ ที่แห้งเดี๋ยวทำความสะอาดจะสวยเลย ขอเครื่องเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะสไลด์ไปแล้วนะครับ ไป รื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำสีกัน มาชมกันว่าจะหล่อขนาดไหนครับ รถสไลด์มารอแล้วนะครับ มาถึงอู่สีแล้วนะครับ มาถึงปุ๊บ นี่เขารื้อไปหมดแล้วนะ จะให้ดูตอนนี้ทำซันรูฟแล้วนะครับ ซันรูฟอันนี้ทำแบบล้ออาร์คนะครับ ดูง่ายๆเลย ข้างในครับ ยังเป็นสีแดงอยู่เลยนะครับ เขาเลาะสีดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็มา ปะข้างบนนะครับ อ่า คือเลาะอย่างนี้จะทำยากมาก แต่จบนะครับ เลาะจากข้างในจะไม่มีรอยสีดำเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นการตัดใส่นะครับ ข้างในเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำการปะผุนะครับ ตามที่เราบอกเลย นี่ซันรูฟเดี๋ยวเราจะไปทำผ้าหลังคาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ เหลือแบบนี้ ตอนทำเสร็จจะเป็นยังไงครับ เรารื้อรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปจะเริ่มทำสีแล้ว รอผลโหวตจากพี่ๆทุกท่านก่อนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ช่วยผมโหวตนิดนึงว่าผมทำสีอะไรดีนะครับ ใครสนใจนะครับ ที่อยากจะทำรถนะครับ หรืออยากแลก อยากซื้อ อยากเปลี่ยนนะครับ โดยเฉพาะรถ บี เอ็ม หรือรถยุโรปนะครับ ก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า หก สอง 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 ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย หรือใครอยากได้รถในฝันนะครับ จริงๆเรามีโปรเจกต์ที่จะทำร่วมกันได้นะครับ มาคุยกันได้เลย สุดท้ายนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากติดตาม อี พี สอง ด้วยนะครับ